นี่นะคะลอดช่องนะคะลอดช่องฟักทอง คือแบบทำแล้วไม่ได้ลวกเลย มันเส้นมันก็เลยขาดนะคะ จริงๆแบบว่าเราทำเส้นปุ๊บแล้วก็ลวกเลย แต่ว่าแม่คิดว่าแบบเออเก็บไว้เวลาจะกินค่อยลวกอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเส้นมันขาดนะ แต่ก็อร่อยนะมันหนึบๆ เดี๋ยวมากินกันดีกว่า ใส่วิปครีมข้างบนด้วยนะคะนี่ วิปครีม กินวิปครีม นม อร่อยมาก วิปครีมแบบ <laughs> น้ำกะทินะคะ เดี๋ยวมาชิมไอตัวลอดช่องนะคะนี่ หนึบหนึบนะ อร่อยอ่ะ อืม กินได้ไหม อืม อร่อยมากเลย ซอสเจนมาก็ น้ำแข็งก็ทำเองนะ ทำกับ อันนี้เลย เร็ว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 โมกุบะเจลลี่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 โมบะ 맛있어 젤리 오 젤리 맛있어 음. อืม กลัวไม่ได้กิน กลัวไม่ได้กินกับเขา พ่อคนนี้ ทำไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่ คนก่อน ไม่ได้คนข้างล่างมันเป็นก้อน หนึบหนับอ่ะ ถ้าเราปั้นก้อนกลมๆมันก็จะเป็น ไอ้นี่ไปเลยนะคะ ไข่มุก ก็เหมือนชาไข่มุกนั่นแหละแม่ว่า แค่มันเป็นเส้น <laughs> จากลอดช่องสิงคโปร์หรืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าผสมฟักทองเข้าไป ลูกชายคนนี้ ชอบ คือเรื่องกินขอให้บอก ผมไม่พลาดเลย อ่ะ กินวิปครีม วิปครีมเลยนะ สจุนบอกว่าเจลลี่ เจลลี่โกม เจลลี่ เจลลี่ <laughs> ไม่กิน ไอ้กินเจลลี่เหรอ ต้องหลอกว่าเป็นเยลลี่กิน ยำยำ <laughs> คังจุนชอบ นี่เป็นก้อนเลย มันไม่ได้คนนะ กินวิปครีมก่อน อุ้ย กระจาย อืม กินเย็นๆ อร่อย หนุบหนับ เสียดายกะทิรอบนี้มันไม่ค่อยโอเคนะคะ เหมือนมันแตกมันอะ มันแยกชั้นระหว่าง น้ำมัน เหมือนเป็นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็แบบ น้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะโดนความร้อนมาก่อน กะทิเลยแบบแตกมันอะ ขนาดอยู่ในกล่องนะ รอบนี้กะทิไม่โอเลย เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะ น้ำมันมะพร้าวอะ มันโดนความเย็นแล้วมันก็กลายเป็นก้อนๆ เป็นน้ำมันมะพร้าว แตกมันนั่นเอง หนึบหนับอร่อย เดี๋ยวคราวหน้าทำอีกนะคะ ทำเป็นก้อนกลมๆดีกว่า กินอยู่ไหม อืม เอาน้ำด้วยอ่ะ <laughs> นักชิมของแม่ ช่วยแม่ชิมอาหาร อืม ชื่นใจ หนูเลย อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Can I call you baby?
สวัสดีค่ะ
Can you be
โอ้เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
Can you be my lover until the very end? Let me show you love on your pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me.